แตกสลายภายใต้ความสมมาตรและสีพาสเทล
Badass Paragraph Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา People เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ แจนจาก Badass Paragraph นะคะ วันนี้ถึงคิวของผู้กำกับที่มีลายเซ็นชัดที่สุดคนหนึ่งในโลกภาพยนตร์เลยก็คือ WES ANDERSON คือถ้าพูดถึง WES ANDERSON นะภาพแรกที่หลายคนคิดถึงก็คงหนีไม่พ้นโทนสีพาสเทลเนอะแล้วก็องค์ประกอบภาพที่แบบว่าสมมาตรแบบเป๊ะๆมากๆเลยจนหลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นแบบพวก perfectionist หรือเปล่า หรือว่าแบบคลั่งความเป๊ะหรือเปล่าคลั่ง detail หรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเราอยากจะชวนดูให้มากกว่านั้นนิดนึงเอ่อเราสนใจว่าเบื้องหลังความเป๊ะของเฟรมเหล่านั้นอ่ะมันซ่อนอะไรไว้บ้างนะคะแล้วก็ไอความสมมาตรที่เราเห็นน่ะกำลังพูดอะไรกับเรามากกว่าแค่แบบเรื่องของ aesthetic เรื่องของความงามหรือเปล่า แล้วก็มีหลายเหตุผลค่ะที่นักวิจารณ์และแฟนๆเนี่ยวิเคราะห์ถึงเบื้องหลังความชื่นชอบในความสมมาตรของ WES ANDERSON นะคะเหตุผลอย่างแรกเลยก็คือเอ่อเรื่องความเป็นระเบียบอะค่ะมันควบคุมได้มันเป็นความต้องการในการจัดระเบียบในโลกที่แบบว่าไร้ระเบียบคือในโลกของความเป็นจริงมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายที่แบบว่าไม่สิ้นสุดเนาะการได้มองภาพที่แบบเป๊ะแล้วมันควบคุมได้ทุกๆอย่างอ่ะอาจเป็นเหมือนการ escape การหลบภัยอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็การมองหาความสงบในอีกแบบหนึ่งซึ่ง WES ANDERSON นะคะไม่ได้สร้างเฟรมที่สมบูรณ์แบบเพื่อโชว์ความเก่งด้าน production design อย่างเดียวแต่มันไปสะท้อนเรื่องของความต้องการการควบคุมค่ะที่ลึกๆแล้วอาจจะมาจากนิสัยส่วนตัวของเขาเองหรือมันไป reflect ภาพของตัวละครที่อยู่ในเรื่องก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นใน Royal Tenenbaums นะคะตัวละครทุกตัวมันดูเหมือนเหมือนเผินๆว่าจะมีระเบียบใช่ไหมถูกจัดเรียงแบบถูกจัดวางแต่ข้างใน ข้างในตัวละครข้างในครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็รอยร้าวค่ะเฟรมภาพที่ทุกคนถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ชัดเจนก็จริงแต่ความสัมพันธ์ในนั้นมันกระจัดกระจายมากคือเหมือนแบบพ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางพี่น้องในตระกูลนั้นก็อยู่กันคนละทางอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันพังๆงงๆอ่ะมันถูกซ่อนไว้ในฉากที่มันเป็นระบบระเบียบซึ่งเฟรมของ WES ANDERSON นะคะมันไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบแต่มันเป็นเพื่อเหมือนแบบการเยียวยาความพังมันเป็นการพยายามควบคุมในสิ่งที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้อย่างถัดมาเลยก็คือรูปแบบที่สมมาตรนะคะแต่มันไม่ต้องสมจริงซึ่งเวสอ่ะเขาเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องให้เหมือนความเป็นจริงคือเขาไม่สนว่าโลกจริงหน้าตามันจะเป็นยังไงเพราะว่าโลกจริงมันไม่มีทางเป๊ะได้ขนาดนี้อยู่แล้วแต่การที่เวสเขาเลือกสร้างโลกที่มันดูเป๊ะเกินจริงมันก็เลยดูแบบดู beyond ดูเหนือจริงขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับแบบพาเราเข้าไปในอีกโลกหนึ่งนะคะแล้วไอ้โลกที่สร้างขึ้นมามันก็ต่างจากของจริงโดยตั้งใจโดยใช้ความเป็น formalism over realism เพื่อเล่าอารมณ์ณตอนนั้นยังไงมากกว่าคนดูก็เลยรู้สึกสนุกไป ไปด้วยเวลาเห็นตัวละครถูกจัดวางแบบแปลกๆ เพื่อเล่าเรื่องในเฟรมนั้นนะคะ อย่างใน Moonrise Kingdom อย่างเงี้ย มันจะเป็นเรื่องของเด็กสองคนที่หนีออกจากบ้านใช่ไหมเพื่อแบบหาความรักและอิสระ แล้วก็โลกของพวกเขาก็จะแบบถูกจัดไว้อย่างเป๊ะๆเลย อารมณ์เหมือนฉากละครเด็กเลย แต่ไอความเป๊ะนั้นนะมันไปตอกย้ำความขัดแย้งของเด็กสองคนที่ไม่มีที่อยู่ในโลกของผู้ใหญ่อะค่ะ ซึ่งก็อาจจะไปสะท้อนถึงความรู้สึกแปลกแยกหรือความแตกต่างของตัวละครในเรื่อง หรือใน The Grand Budapest Hotel อะค่ะ โลกของโรงแรมเนี้ยมันดูเหมือนเป็นโลกในนิทานเนอะสีมันสวยมาก จัดเฟรมเป๊ะมาก แล้วก็เล่าเรื่องของการล่มสลายของยุคสมัยสงคราม แล้วก็การจากลาใช่ไหมซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันถูกซ่อนอยู่ภายใต้สีของความเป็นพาสเทลความสมมาตรเหล่านั้น แล้วก็อย่างที่บอกค่ะทุกอย่างดู soft เนอะเมื่อเป็นสีพาสเทล อย่างถัดมาเลยคือเรื่องของความสมมาตรมันไปดึงดูดใจค่ะ เพราะว่าสมองเราชอบมันนะคะ คือความสมมาตรเนี่ยสร้างจุดสนใจทำให้ภาพมันดูมีพลัง นอกจากนี้ความสมมาตรยังเป็นสิ่งที่มันไปสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเรามักจะมองหารูปแบบแล้วก็ความสมดุล การที่ได้เห็นภาพที่ถูกจัดวางแบบสมบูรณ์แบบอะมันเลยสร้างความรู้สึกพึงพอใจแล้วก็น่าหลงใหลในจิตใจนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจากงานวิจัยด้านชีววิทยาวิวัฒนาการนะคะ เราไปอ่านมาจาก Design Something นะคะ ขอบคุณ Design Something ด้วยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์อะชอบใบหน้าหรือรูปทรงที่มันสมมาตร เพราะอะไร เพราะมันไปบ่งบอกถึงความมีสุขภาพดี การเป็นยีนที่แข็งแรง แล้วคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดที่มากกว่า เหมือนเวลาที่เราเอาหน้าดารา แล้วเรามองว่าคนนี้สวยคนนี้หล่อ ถ้าเรามาเทียบความสมมาตรดูเราจะเห็นว่าเขามีรูปทรงที่สมมาตรทางด้านซ้ายและด้านขวา มันทำให้บ่งบอกว่าคนนี้ จะสืบพันธุ์ต่อไปได้ประมาณอย่างนั้นนะคะ แล้วก็แล้วสมองเราอะเก่งในแง่ของการจำแนกรูปแบบ pattern ซึ่งรูปแบบเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สมองตีความได้ง่าย มันจัดเก็บได้ง่าย แล้วเรารู้สึกพึงพอใจกับมันได้ง่าย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกช็อตของ WES ANDERSON นะมันมีพลัง แล้วเราก็อาจจะไม่เข้าใจตัวเองได้หรอกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงชอบ แต่เรารู้สึกรู้สึกดีกับมันแน่ๆเวลาเราเห็นทุกอย่างมันสมมาตรนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าภายใต้ความสมมาตรมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่นะคะ ภายใต้ความสมมาตรมันมีความโดดเดี่ยวแล้วก็ความแปลกแยกค่ะ ความ isolation ซ่อนอยู่ คือในบางครั้งอ่ะการวางตัวละครไว้ตรงกลางเฟรมอย่างสมมาตรมันอาจจะไปเน้นย้ำความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าการเป็นคนนอกของตัวละครนั้นๆ คือพวกเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบถูกแยกออกมาจากโลกที่มันไม่สมมาตรรอบตัว อีกอย่างหนึ่งคือความสมมาตรมันคือความไร้เดียงสาค่ะ มันคือความ innocent คือถ้าเราสังเกตเด็กๆอ่ะมักจะวางของแบบเป๊ะๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันคือความสมมาตรนะ ซึ่งเฟรมของเวสก็มีความตั้งใจแบบนั้นเหมือนกัน เป็นเหมือนการมองโลกผ่านสายตาเด็กอะค่ะที่ทั้งเปราะบางแล้วก็จริงใจ ความสมมาตรเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อไม่ใช่แค่เปลือกของความสมบูรณ์แบบ คือหนังของเขาดูสมบูรณ์แบบด้วยความสมมาตรความ symmetry ก็จริง แต่ตัวละครโคตรพังค่ะ คือความสมมาตรที่ดูเหมือนจะแข็งแรงและมั่นคงเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอกที่มันไปซ่อนไว้ซึ่งความไม่สมบูรณ์แบบของตัวละครในเรื่อง คือในตัวละครในเรื่องมันก็จะมีคนพังๆอยู่ด้วยกันเนาะพังในความสัมพันธ์บ้าง พังในความโดดเดี่ยวบ้าง ตัวละครมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเลย ถ้าเทียบกับภาพที่ออกมามันก็เลยไป สร้างความ contrast กันอย่างสิ้นเชิงเลย บนความสมมาตรที่มันซ่อนความพังๆของตัวละครหรือ character เอาไว้ ถ้ายกตัวอย่างก็คืออย่างใน Darjeeling Limited นะคะจะเป็นเรื่องราวของสามพี่น้องใช่ไหมเดินทางด้วยรถไฟที่ค่อนข้างจะดูดีมีระเบียบเลยแต่ภายในใจของแต่ละคนมันค่อนข้างยุ่งเหยิงเหมือนขบวนรถไฟที่แบบไม่มีจุดหมายเลย สังเกตดีๆเราก็จะเห็นหนังของ WES แอนเดอร์สันที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์บ่อยๆนะคะแล้วก็จะแฝงไปด้วยความประชดประชันภายใต้ setup ที่มันค่อนข้างสวยงามมาแหละคราวนี้มันมีบทความจาก The Matter เหมือนกันค่ะเขาบอกไว้ว่าวิเคราะห์ว่าการที่เรื่องราวของแอนเดอร์สันเนี่ยวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ของตัวครอบครัวตัวละครหรือว่าพี่น้องที่มันแตกสลายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าวัยเด็กของเขาเนี่ยเติบโตมาในบ้านที่พ่อแม่หย่าร้างกันนะคะซึ่งเขาเคยออกมาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายที่สุดในช่วงวัยเด็กเลยแต่ยังไงก็ตามถึงพ่อแม่จะหย่ากันแต่แอนเดอร์สันจริงๆแล้วกับพี่น้องเขาอะไม่ได้มีปัญหากันเองนะคะไม่ได้มีปัญหากันเหมือนในหนังอย่างเช่นเอ่อเรื่อง Royal Tenenbaums หรือว่าเอ่อ Darjeeling Limited แต่กลับรักกันดีด้วยซ้ำนะคะซึ่งจะเห็นได้จากการที่ Eric Chase Anderson นะคะน้องชายแท้ๆของ WES แอนเดอร์สันเองเนี่ยที่เป็นนักวาดภาพประกอบอะเขามักจะมาช่วยงานของ WES แอนเดอร์สันบ่อยๆด้วยการที่เขาจะวาดภาพแล้วก็ใช้เป็น prop ในหนังให้หรือว่าอาจจะช่วยทำแผนผัง location ในเรื่องให้เพื่อให้แอนเดอร์สันน่ะเอาไปใช้สื่อสารกับทีม art ได้ง่ายขึ้นนะคะอันถัดมาเลยนะคะแล้วสีในหนังอะทำไมต้องเป็นสีพาสเทลนะคะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่โดดเด่นไม่แพ้กับการจัดวางเฟรมของเขาเลยความ symmetry ของเขาเลยคือเราจะเรียกว่า world building palette แบบเวสและกันคือโลกของสีในแบบของเวสที่ set up ไว้ในหนังในแต่ละเรื่องเนี่ยมันไปช่วยส่งเสริมอะไรแน่นอนว่าอย่างแรกเลยก็คือเออมันไปสร้างโลกในจินตนาการแห่งการหลีกหนีค่ะคือสีพาสเทลอะมันช่วยสร้างบรรยากาศเหมือนฝันหรือโลกที่แบบคล้ายๆกับนิทานอะเทพนิยายหรือว่าเราสังเกตวิธีการเล่าเรื่องของเขาก็ได้ก็จะมีความเป็นนิยายหรือนิทานอยู่ซึ่งมันจะแยกออกจากความเป็นจริงที่เราเจอในชีวิตประจำวันนั่นแหละมันเป็นการหลีกหนีความจริงอีกวิธีหนึ่งเอ่อยกตัวอย่าง The Grand Budapest Hotel ในปี สองพันสิบสี่ เนื้อเรื่องเนี่ยไปเล่าในช่วงปี หนึ่งเก้าสามสอง ใช่ไหมโรงแรมก็จะถูกนำเสนอด้วยโทนสีชมพูอมม่วงมีม่วงลาเวนเดอร์มีสีเขียวพิสตาชิโอเนอะทั้งภายนอกอาคารภายในอาคารหรืออะไรต่างๆแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าพนักงานไปจนถึงขนมในร้านเบเกอรี่ซึ่งสีพาสเทลเหล่านี้ทำให้โลกของโรงแรมมันดูไม่ใช่ของจริงอะเป็นโลกที่คนดูรู้สึกว่าเอออยากเข้าไปอยู่เนอะทั้งที่เนื้อหาภายใต้สีชมพูนั้นมันคือเรื่องราวหลังสงครามเป็นเป็นเรื่องราวความเสื่อมถอยหรือว่าเรื่องของความทรงจำที่มันหายไปนะคะอีกอย่างนึงคือสีพาสเทลมันไปเบรกอารมณ์เศร้าของเรื่องค่ะคือหนังของ WES แอนเดอร์สันมักจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างซับซ้อนครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าการเติบโตแบบเปล่าเปลี่ยวเหงาในจิตใจอะไรเงี้ยเนาะสีพาสเทลมันเลยไปช่วยให้เรื่องเหล่านี้ไม่ดูหม่นเกินไปอย่างตัวอย่างก็คือ Royal Tenenbaums ในปี สองพันหนึ่งเนี่ยค่ะฉากครอบครัวที่แปลกแยกนั่งกันอยู่ในห้องนั่งเล่นทุกคนเขาจะมีสีเฉพาะตัวของเขาอย่างชุดสีเหลืองหม่นของลิชชี่อย่างเงี้ยหรือว่าชุดเทนนิสสีมาโก ซึ่งสีเหล่านี้มันดู soft ก็จริงแต่มันทำหน้าที่ของมันค่ะ คือเพื่อไม่ให้ความเศร้ามันไปเออกลืนอารมณ์ทั้งหมดเนาะซึ่งสีพาสเทลเนี้ยมันทำให้หนังพูดถึงความเศร้าได้อย่างสุภาพและอ่อนโยนมากขึ้น มันมีผู้ชมเอ่อคอมเมนต์หนึ่งค่ะใน Reddit เคยเขียนไว้นะบอกว่าเราชอบประโยคนั้นมากเขาบอกว่าเวสใช้สีเบรกอารมณ์เศร้า เพื่อให้เราได้ยินความเจ็บปวดผ่านภาพที่สวยงาม อีกอย่างหนึ่งคือสีเป็นเรื่องของตัวบอกเวลาแล้วก็ความทรงทรงจำค่ะ คือพาสเทลมันไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มันเป็นสื่อถึงช่วงเวลาด้วย อย่างเช่นใช้สีสดในอดีต แล้วก็มาใช้สีซีดในปัจจุบัน เพื่อจะสื่อว่าโลกนั้นมันเคยสวยงามอ่ะมันเคยมีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้โลกมันจืดจางลงไปแล้ว ความรู้สึกมันจืดจางลงไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งการใช้สีเหล่านี้มันช่วยสร้างความรู้สึกถึงความโหยหาอดีต หรืออีกอย่างหนึ่งคือสีเป็นตัวบอกเวลาของยุคสมัย อย่าง WES ANDERSON เคยกล่าวถึงสีสันในส่วนของ Grand Budapest Hotel อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่set up อยู่ในปี สามสิบ เนาะ เหมือนว่าเขาบอกว่ามันเป็น wedding cake color คือเป็นสีของเค้กแต่งงาน ไอ้ส่วนสีเขียวมะกอกที่เราเห็นกับสีส้มอะจะเป็นความหมายในแง่ของยุคคอมมิวนิสต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจริงๆ แล้วเขาก็มีการพิจารณาถึงบริบททางประวัติศาสตร์ แล้วก็ธีมของเรื่องในการเลือกใช้สีเสมอนะคะสื่อให้เห็นว่าจริงๆ แล้วเขาก็ตั้งใจเลือกใช้สีสันที่มันไปสะท้อนเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ภาพลักษณ์ของยุคนั้นด้วย หรืออีกอย่างหนึ่งคือสีมันคือ character ของตัวละครค่ะ เปรียบเสมือนเป็น character ที่ช่วยเล่าเรื่องโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูด ถ้ายกตัวอย่างตัวละครที่เราชอบก็คืออาจจะยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยนิดนึงนะคือเราชอบเรื่องนี้อย่างมาโก้เทเนนบาร์มอะค่ะเสื้อโค้ทสีน้ำตาลอ่อน ทาลิปสีชมพูจางๆ คาดกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยดวงตาลอยๆหน่อยเหมือนหลุดออกมาจากโลกอื่นอย่างเงี้ยสีของเธอมันก็ไปบอกถึงเรื่องความเฉยชา ความลึกลับหรือว่าอดีตที่ฝังใจบางอย่าง หรืออย่างลิชชี่อย่างเงี้ยค่ะเเสื้อเชิ้ตสีครีม กางเกงสีเบจผ้าคาดศีรษะสุดที่ดูย้อนยุคเรโทรหน่อยๆ ก็จะให้อารมณ์เหมือนเด็กที่ยังไม่ยอมโต คือแสดงไปถึงความยึดติดปิดกั้นตัวเองจากโลกอะไรเงี้ยนะคะหรืออย่างแชสเงี้ยค่ะ ตัวแชสเองเนี่ยก็ใส่ชุดกีฬาสีแดงทั้งตัวตลอดเรื่องเนอะแม้ว่ามันจะไม่ใช่สีพาสเทลตรงๆ ก็จริงแต่มันเป็นการคุมสีแบบ single palette ก็เป็นหนึ่งในสไตล์ของเวสที่ใช้สีสร้าง mood ให้ตัวละคร ซึ่งแชสเนี่ยสวมชุดวอร์มสีแดงสดหลังจากที่ถูกพ่อทอดทิ้งไป แล้วก็สีแดงมันก็ไปสื่อถึงความเจ็บปวดภายในที่ไม่ได้จางหายไปอะค่ะ แล้วก็สีที่ตัวละครแต่ละตัวสวมใส่อะไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ตลอดเรื่องถ้าเราสังเกตดีๆมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนพวกเขาถูกหยุดเวลาอยู่กับอดีตของตัวเองนะคะ แล้วก็มันเป็นการใช้สีเชิงสัญลักษณ์ แทนคำอธิบายของชีวิตแต่ละคนอย่างเนียนๆคาเรนแพชนะคะซึ่งเป็นสไตลิสต์ที่ทำงานกับ WES ANDERSON เขาบอกว่า they wore their identity ก็คือชุดของทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดโค้ทของมาโก้ชุดสีแดงของแชสหรือว่า ชุดของลิชชี่ก็ตามอะมันไปสะท้อนบาดแผลในอดีต แล้วก็อารมณ์ที่มันยึดติดไว้ไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยสีของพวกเขาเลยเปรียบเสมือนกับแบบเป็นเครื่องแบบของบาดแผลในจิตใจนะคะอันถัดมาเลยก็คือเรื่องของความ craft ค่ะ คือในโลกของ WES ANDERSON มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญเนอะทุกเฟรมทุกฉากทุก location ในหนังเขาเหมือนถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยความตั้งใจอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้น WES ANDERSON เนี่ยมักจะทำงานกับทีมเดิมๆค่ะ คือทั้งนักแสดงแล้วก็ทีม production อย่างเช่นอดัมสต็อกเฮาเซนซึ่งเป็น production designer หรือว่าแอนนาพินนอกก็เป็น set decorator นะคะ ซึ่งมีความเข้าใจในสไตล์ของเขาอย่างลึกซึ้งมาก คือแอนนาพินนอกเนี่ยผู้ตกแต่งฉากอะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเออเวสมักเริ่มต้นด้วยภาพในหัวที่ค่อนข้างชัดมาก คือแบบ crystal clear มากๆเลย จากนั้นฉันก็สร้าง mood board แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงรอบๆสิ่งที่เขาคิด ซึ่งความ craft ถัดมาเลยก็คือ location ค่ะที่ถูกสร้างขึ้นแทนที่จะถ่ายในสถานที่จริง ซึ่งแอนเดอร์สันเนี่ยมักเลือกใช้โมเดลจำลองหรือว่า miniature model นะคะ แล้วก็ดัดแปลงสถานที่ให้มันกลายเป็นโลกจินตนาการของเขาเองเออยกตัวอย่าง Grand Budapest Hotel ในปี สองพันสิบสี่อะค่ะ โรงแรมสีชมพูสดใสของเราที่มันดูแฟนตาซีแฟนตาซีเนี่ยในจริงๆ ในหนังแล้วจริงๆเนี่ยถ่ายทำที่ห้างสรรพสินค้าเก่าที่ปิดตัวไปแล้วในเมืองเอ่อเกอร์ลิสนะคะทางตะวันออกของประเทศเยอรมนี ซึ่งติดอยู่กับชายแดนโปแลนด์ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำภายในโรงแรมเนี่ยของแกรนด์บูดาเปสต์เนี่ยมีการตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดเลย อย่างเช่นทาสีชมพู เพิ่มฉากลิฟต์บันได แล้วก็ตกแต่งสไตล์ยุโรปคลาสสิกตามจินตนาการของหนังเนาะแล้วก็ถ้าเป็นฉากภายนอกโรงแรมอะค่ะตัวอาคารบนเขาอะจริงๆแล้วไม่ได้ใช้สถานที่จริงอย่างที่บอกคือเขาใช้โมเดลจำลอง คือใช้ miniature model ที่สร้างขึ้นมาด้วยมือทั้งหมด แล้วก็ค่อยนำไปถ่ายในสตูดิโอแล้วก็ไม่ใช้ ซี จี ไอ นะคะเอ่อมันเป็นความจงใจให้ฉากดูแบบไม่เหมือนจริงอะแต่สวยเหมือนฉากในนิทาน แล้วก็ทำให้หนังมันดูเป็นโลกส่วนตัวที่รู้สึกว่าคนดูอยากเข้าไปอยู่ด้วย ซึ่งเวสเขาเคยบอกว่าผมชอบความรู้สึกของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น แต่ไม่ใช่ของปลอมนะ แต่เป็นงานทำมือนะคะ I like the feeling of artificially not fake but handmade นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องพ็อปแล้วก็สิ่งของเล็กๆ ที่เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องของเขาอะค่ะ ในหนังของแอนเดอร์สันแล้วอะแม้แต่ของที่เล็กที่สุดในฉากอย่างพวกกล่องขนม หนังสือพิมพ์นามบัตรไปจนถึงสมุดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยมักจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นทีมออกแบบที่ออกแบบขึ้นมาไม่ได้หามาจากร้านโดยทั่วไปนะคะ ยกตัวอย่างอย่าง The French Dispatch ในปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะค่ะเวสให้ทีมงานเขียนบทความแล้วก็โฆษณาแล้วก็เนื้อหาในหนังสือพิมพ์ขึ้นมาจริงๆทุกหน้า แม้ว่าในหนังเราจะเห็นแค่เสี้ยววิก็ตามนะ แต่ทุกพ็อปในนั้นมันต้องเหมือนของจริง แล้วก็ใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ของปลอมที่ทำไว้เพื่อแบบถ่ายผ่านๆไปนะคะ หรือว่าอย่างกล่องขนมอะค่ะใน The Grand Budapest Hotel อะก็ทำจากกระดาษจริงๆ แล้วก็มีพายอยู่ข้างในจริงๆ เป็นของจริงนะ ซึ่งทีม production ออกแบบกล่องบอกว่าเขาออกแบบมากว่า สองร้อย ชิ้นเลย ต้องใช้นักทำขนมจริงๆ มาร่วมกันออกแบบพายนี้ให้มันดูน่ากินในทุกๆมุมกล้อง หรือว่าอย่าง เมนูอาหารจดหมายโปสเตอร์แต่ละชิ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นของที่ทำขึ้นพิเศษทั้งหมดเลยคือทำขึ้นมาใหม่หมดคือไม่ได้ใช้ฟอนต์สำเร็จรูปเพื่อให้มันไปเข้ากับบรรยากาศในเรื่องทุกอย่างในฉากมันจึงมีความหมายไม่ใช่แบบเป็นแค่ของประกอบฉากซึ่งทีมศิลป์ของ WES ANDERSON นะคะเขาบอกว่าเขาวาดตัวอักษรขึ้นเองทีละชิ้นเลยเพื่อให้มันเข้ากับอารมณ์ของโลกในตอนนั้นอย่างเช่นใน Asteroid City อะค่ะตัวอักษรบนตึกหรือว่าบนร้านค้าก็ถูก paint ด้วยมือเป็น handmade เป็น hand paint ทั้งหมดนะคะหรือว่า collection prop กระเป๋าเดินทางที่ใช้ในเรื่อง Darjeeling Limited ในปี สองพันเจ็ดอะที่ใครๆก็อยากได้กันนะก็เป็นการร่วมมือกับหลุยส์วิตตองนะคะก็ซึ่งไอกระเป๋าใบนี้ก็โดนประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะความ craft อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือบทของ WES ANDERSON ค่ะคือคำพูดของเขามันไม่ใช่แค่บทสนทนาแต่มันเป็นการดีไซน์อย่างหนึ่งในการเล่าเรื่องคือ WES ANDERSON ไม่ได้เขียนบทเพื่อให้ตัวละครพูดแต่เขาเขียนบทให้มันทุกคำมันเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะของเขาอะคือตั้งแต่จังหวะการพูดการเลือกใช้คำไปจนถึงการเว้นวรรคแบบแปลกๆเขาคิดทุกอย่างออกแบบมาแล้วค่ะคือเหมือนเขาวางองค์ประกอบศิลป์กับภาพมาแล้วในหัวของเขาเลยซึ่งภาษาของตัวละครนะคะมันเป็นเหมือนกับภาษาในโลกของเวสจริงๆซึ่งบทสนทนาของเขาอะมันจะมีลักษณะแบบ กึ่งกึ่งทางการเล็กน้อยเนอะมันฟังดูไม่จริงแต่มันก็จะมีเสน่ห์บางประโยคที่พูดออกมาแล้วก็จะไม่มีการพูดซ้ำค่ะหรืออ้ำอึ้งเหมือนบทละครเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการใช้คำศัพท์เฉพาะทางหรือคำที่มันค่อนข้างดูโบราณนิดนึงคำที่มันดูเป็นกวีมากกว่าภาษาพูดทั่วไปอย่างใน The Grand Budapest Hotel อย่างเงี้ยค่ะเอ่อมันจะมีคำพูดของกุสตาฟเอชที่ฟังดูแปลกๆหน่อยแต่ก็ดูจริงจังหน่อยที่แบบว่า take your hands off my lobby boy อะไรเงี้ยหรือว่าการเขียนบทของเวสเนี่ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เขาวิเคราะห์กันไว้ก็คือมันเป็นการเขียนบทแบบวรรณกรรมคือหลายๆครั้งหนังของเขาถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนอ่านหนังสือภาพหรือว่าเป็นนิยายขนาดสั้นเพราะว่าเขาใช้ผู้บรรยายค่ะ narrator เนี่ยเล่าเรื่องแทนตัวละครแล้วก็ใช้สไตล์แบบ chapter based ในการแบ่งเรื่องของตอนเหมือนกับอ่านนวนิยายที่จะมี chapter หนึ่ง chapter สอง chapter สาม อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการของการใช้คำบรรยายที่มันที่มันมีความเป็นวรรณกรรมอยู่ในนั้นเช่นแบบ it's what the beginning of the end จุดๆๆอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าการใช้สรรพนามที่เป็น third person นะคะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็จังหวะการพูดที่มันตั้งใจให้แปลกอย่างที่บอกคือเขาตั้งใจให้ตัวละครเขาพูดแบบแปลกๆเนาะก็จะมีแบบบางบางตัวละครก็จะแบบพูดเร็วตรงไปตรงมาแล้วก็อาจจะไม่มีไม่ได้มีการเว้นวรรคจังหวะดราม่าแบบหนังปกติเพื่อเป็นการลดอารมณ์ที่เว่นเวอร์อะค่ะแบบว่าเป็นเป็นเจตนาของเขาเพื่อให้ทุกอย่างมันดูแบนขึ้นเรียบขึ้นแม้ว่าจะพูดเรื่องเศร้าหรือเรื่องรักก็ตามแล้วก็บทของเขามักจะเต็มไปด้วยความย้อนแย้งค่ะคือตัวละครพูดสิ่งที่ตรงข้ามกับอารมณ์จริงๆอย่างเช่นพูดเรื่องความเศร้าอยู่อย่างอย่างในบทที่มาโก้ เอ่อพูดกับริชชี่อย่างเงี้ยแบบ I think we are just gonna have to be secretly in love อะไรอย่างเงี้ยคือไปพูดเรื่องอารมณ์แบบเกี่ยวกับความรักระหว่างตัวละครสองตัวแต่แบบว่าโหอารมณ์มันไม่มีอารมณ์อยู่ในนั้นเลยมันแห้งมากพูดแบบแห้งๆไร้อารมณ์อยู่ในนั้นนะคะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้หนังดูไม่ดราม่าจนเกินไปไม่จริงจังจนเกินไป อันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะ เราก็เลยขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงกับ WES ANDERSON นะคะ เขาเคยบอกไว้ว่าจะไม่มีเรื่องเล่าใดเลย ถ้าไม่มีความขัดแย้ง สิ่งที่น่าจดจำมักไม่ใช่ตอนที่ทุกคนดูเข้ากันได้ดี ผมคิดว่าทุกคนต่างก็เคยรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ติดอยู่ในบางช่วงบางตอนของชีวิต ผมว่าความรู้สึกแบบนั้นมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องธรรมดาเลยล่ะอันนี้เป็นจากบทสัมภาษณ์ของเขานะ เห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วแนวคิดหรือหนังหลายๆเรื่องของ WES ANDERSON นะเน้นไปที่ความขัดแย้งเป็นแกนกลางของเรื่องแล้วก็ทำให้บทสนทนาของตัวละครหรือเนื้อเรื่องอ่ะมันมีพลังแล้วก็น่าจดจำคือมันไป contrast กันบน world setup ที่มันดู symmetry ดูสมบูรณ์แบบ ซึ่งไอ้ภายใต้ความสมมาตรภายใต้โลกที่สมบูรณ์แบบนั่นแหละ ต่างเป็นโลกที่แบบมีเรื่องราวมีบาดแผลความไม่สมบูรณ์ความโดดเดี่ยว หรือว่าเออมันไปซ่อนอยู่ในชีวิตของคนเรา ซึ่งก็นั่นแหละทำให้หนังแอนเดอร์สันมันมีเสน่ห์แล้วก็เราก็จดจำมันได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ ใครใจดีสามารถกด sub ให้เราคอมเมนต์ให้เรากดไลค์กดแชร์ยังไงก็ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ อี พี นี้สวัสดีค่ะ